สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ 2 เดือน 7 นะคะ 2568 มาแบ่งปันนะคะ ตัวเลขก็ มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามเด้อ สำหรับงวดล่าสุดนะคะ ผลที่ออกเนาะชุด 6 ตัว 6 2 5 6 7 3 นะคะ 2 ตัวหน้าชุด 6 ตัวฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะคะ 6226 มาในชุดเน้นนะคะ ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวเนาะ เข้าวิ่งรูด 2 และ 6 นะคะ ที่แอดเน้นให้เนาะ ส่วน 2 ตัวล่างชุด 4 ตัวนะคะ 5 6 เข้าวิ่งรูด 6 นะคะ เข้าในเลขฝันแอดเนาะ 6556 นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนบนนะคะ 673 นี้หลุดนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ มาแค่ 2 ตัวหน้าชุด 6 ตัวนะคะ ล่างของฝั่งสปป.ลาวเนาะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ตามเลขฝันแอดเนาะ ได้ 6556 ไปนะคะ แต่ถ้ามีทุนก็ติดไปด้วยเด้อพี่น้องจ๋า 40 งวดนี้เนาะ แอดกลัวมาย้อนหลังนะคะ เลขฝันแอดเนาะ หวยไทยยังไม่มาก็มา หวยลาวก็ยังดีเนาะ มาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 2 นะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ น่าเสียดายนะคะ รัฐบาลไทยเนาะ เลขแอดเลขปฏิทินนะคะ พี่น้องจะให้งวดออกมาให้งวดก่อนนะคะ มาออกย้อนหลังเนาะ โอ้โห 2 4 6 3 ตัวเลยนะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็ ไม่ได้ติดไว้นะคะ น่าเสียดายนะคะ งวดหน้าเอาใหม่พี่น้องจ๋าใครที่ยังไม่ได้ก็ ขอให้เฮงปังๆนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับ หวยลาววันนี้เนาะ สำหรับชุด 3 ตัวนะคะ จะอยู่ด้านบนเนาะ ชุดไหนที่แอดยังไม่ตัดให้ก็ตัดเล่นได้เด้อชุด 3 ตัวเนาะใครชอบเนาะ ส่วนวันนี้นะคะ วันที่ให้เด่น 7 1 5 รอง 0 นะคะ วิ่งรูดแอดเน้นไปที่ 1 และ 5 นะคะ 15 13 17 75 นะคะ 15 13 17 75 นะคะ วันนี้ให้ระวังด้วยเด้อระวัง 25 เนาะถ้าไม่มา 15 ตรงๆแอดกลัวมันลดแต้มเป็น 50 แอดติดไว้ในชุดกันนะคะ แล้วก็กลัวมันขึ้นแต้มเป็น 25 เนาะส่วน 0440 นี่เป็นเลขฝันแอดติดไว้ให้นะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเด้อส่วนเลขตารางนะคะ ระวัง 6 กับหัวเป็น 9 ด้วยนะคะ มันมีทั้ง 6 ทั้ง 9 เลยนะคะ วันนี้ คำนวณออกมาได้8 ตัวเลยนะคะ 6 7 ตัวเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เลขคำนวณเนาะ เลขตารางของเรานะคะ มีทั้ง 6 ทั้ง 9 นะคะ พี่น้องจ๋าก็ลองพิจารณากันดูเด้อ ลองจับวินกันดูนะคะ ยังไงวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นเด้อ ไม่ต้องตามทุกตัวก็ได้เนาะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า